สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องคำประพันธ์กันค่ะ คำประพันธ์แรกนะคะ คือกาพย์ยานีสิบเอ็ดค่ะ ความหมายของกาพย์ยานีสิบเอ็ดเป็นบทร้อยกรองชนิดหนึ่ง มีข้อกำหนดดังนี้ หนึ่งบทมีสองบาท หนึ่งบาทมีสองวรรค วรรคหน้ามีห้าคำ วรรคหลังมีหกคำค่ะ นักเรียนดูแผนผังกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ หนึ่งบทจะมีสองบาท หนึ่งบาทจะมีสองวรรค วรรคแรกมีห้าคำ วรรคที่สองมีหกคำ รวมกันเป็นสิบเอ็ดคำค่ะ จะเรียกว่ากาพย์ยานีสิบเอ็ดค่ะ เรามาดูตัวอย่างกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ บทวิชาเหมือนสินค้าค่ะ
วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไป จึงจะได้สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้า เป็นสำเภาอันโสภา ความเพียรเป็นโยธา แขนซ้ายขวาเป็นเสาใบ
หลักการจำกาพย์ยานีสิบเอ็ดง่ายๆเลยนะคะ วรรคหน้ามีห้า วรรคหลังมีหก รวมกันเป็นสิบเอ็ดคำ ก็คือกาพย์ยานีสิบเอ็ดแล้วค่ะ บทประพันธ์ต่อไปที่เราจะเรียนนะคะ คือกลอนสุภาพค่ะ นักเรียนคุ้นๆไหมคะกลอนสุภาพ กลอนสุภาพเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากลอนแปด มีข้อกำหนดในการแต่งคำประพันธ์ก็คือ กลอนสุภาพหนึ่งบทจะมีสี่วรรค แต่ละวรรคจะมีแปดคำ อาจจะมีเจ็ดคำถึงเก้าคำก็ได้นะคะ สองวรรคเราจะเรียกว่าหนึ่งคำกลอนค่ะ เรามาดูแผนผังกลอนสุภาพนะคะ วรรคแรกจะเรียกว่าวรรคสดับ วรรคที่สองจะเรียกว่าวรรครับ วรรคที่สามจะเรียกว่าวรรครอง วรรคที่สี่จะเรียกว่าวรรคส่งค่ะ หนึ่งวรรคจะมีแปดคำ อาจจะมีเจ็ดถึงเก้าคำก็ได้ ต่อไปเรามาดูบทประพันธ์ตัวอย่างกลอนแปดกัน
ถึงมวยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทร ไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน แม้เกิดในใต้ฟ้าสุธาทาน ขอพบผ่านพิศวาสไม่คลาดคลา
เราไปดูบทประพันธ์ต่อไปกลอนดอกสร้อยกันค่ะ เรามาดูลักษณะของคำกลอนดอกสร้อยกันดีกว่าค่ะ มีการสัมผัสเหมือนกลอนสุภาพทุกประการเลยค่ะ บทหนึ่งจะมีสี่คำกลอนหรือแปดวรรค แต่ละวรรคจะใช้หกถึงแปดคำ นักเรียนมาดูแผนผังฉันทลักษณ์ของกลอนดอกสร้อยค่ะ วรรคแรกจะเป็นวรรคสดับ วรรคที่สองวรรครับ วรรคที่สามวรรครอง วรรคที่สี่คือวรรคส่งค่ะ วรรคแรกจะมีสี่คำ คำที่สองของวรรคแรกจะใช้คำว่าเอ๋ย ส่วนคำสุดท้ายของบทคือวรรคที่แปดจะใช้คำว่าเอยค่ะ ต่อไปไปดูบทตัวอย่างของกลอนดอกสร้อยนะคะ บทประพันธ์แมวเอ๋ยแมวเหมียว
แมวเอ๋ยแมวเมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเมียวเมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง คำคำซ้ำนั่ง ระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ ใส่ใจเอ่ย
เรามาสรุปง่ายๆกับกลอนดอกสร้อยนะคะ กลอนดอกสร้อยเป็นบทร้อยกรองที่มีลักษณะการแต่งเหมือนกับกลอนสุภาพ แต่แตกต่างกันที่วรรคแรก คำที่สองจะใช้คำว่าเอ๋ย ส่วนคำสุดท้ายของบทจะใช้คำว่าเอย บทต่อไป บทสักกวา บทสักกวาหรือกลอนสักกวามีลักษณะดังนี้ กลอนสักกวาหนึ่งบทมีสี่คำกลอนหรือแปดวรรค วรรคแรกหรือวรรคขึ้นจะต้องขึ้นด้วยบทคำว่าสักกวา และวรรคสุดท้ายหรือวรรคส่งจะต้องลงท้ายด้วยคำว่าเอย ส่วนวรรคที่สองและวรรคที่สามคือวรรครับและวรรครองนั้น ไม่บังคับตัวอักษร แต่ต้องมีสัมผัสระหว่างวรรคทั้งสี่อย่างลักษณะของคำกลอนทั่วไปค่ะ นักเรียนมาดูแผนผังของกลอนสักกวานะคะ เห็นไหมคะ คำขึ้นต้นของวรรคแรกจะขึ้นคำว่าสักกวา ส่วนคำสุดท้ายของบทจะลงท้ายคำว่าเอยค่ะ ต่อไปเราไปฟังตัวอย่างบทสักกวากันค่ะ
สักกวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประทีปเปรียบดวง พวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้ม ด้วยโลมลม แม้นล้อลามยามหยาบไม่ปลาปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชร ต้องเข็ดคม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้า ระอาเอ่ย
วันนี้เราเรียนจบในเรื่องคำบทประพันธ์แล้วค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ